ใจผมจีบเหรอแล้วคุณโสดปะ
โอ้โหเพชรอะชอบเป็นอย่างนี้วะคือเหมือนงอนวูบงอนว่าประมาณนี้ออกไหมเหมือนเขาจะฮึฮึแล้วพอเดินตามไปสักพักหนึ่งเขาก็จะชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็แบบฮึต่อ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
แม่ไอ้ไว้
ฮะ
รถกูเฟี้ยววะ
สุดยอดเลยเพื่อน
สวัสดีครับพี่สภา
ประมาณ75,000
สวัสดีครับพี่สภา
สวัสดีครับ
ฝากบอกไอ้ด้วงด้วยนะครับว่า fuck you
<laughs> โอเคครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เป็นอะไรกับตำรวจวะ
โหอยากโดนจับ เอามันไปไหนแล้ววะ
เป็นให้เธอทุกทุก
อ้อยติด
ตัวจริง
ให้เธอได้ทุกเอาไปไหนแล้ววะ
ทุก
แป๊บนึง
ทิ้งมันทุกอย่าง
ป้า น้องหายแล้วค่ะน้องอยากไปสอนอ
ฮะ
อยากไปสอนอมากกว่า หากระเป๋าตังค์ไม่เจอค่ะ
สอนอ อ๋อ
อืม
ไม่เจอหรอกตำรวจก็หาไม่เจอหรอกไม่ไปหรอก
อุ้ยต้องไปแจ้งความไว้ก่อนค่ะเผื่อต้องระงับบัตร สอนอค่ะป้า
ไม่ใช่แล้วมั้ง
เขาจะแจ้งว่าเจอกันตอนไหนไปตอนนั้น
หวัดดีเบล
ชื่อเอลครับไม่ใช่เบล
หวัดดีเบลแปลว่าอะไรครับพี่เอล
สวัสดีเบล
พี่เอลพี่เอล
ชื่อเอลครับไม่ได้ชื่อเบลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือผมมีเรื่องจะสอบถามพอดีนะครับว่าหวัดดีเบลแปลว่าอะไรครับ
สวัสดีเบลเหรอครับ
สวัสดีครับ
ครอบครัวสุขสันต์
จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราหรือเปล่า
เชื่อ
เพื่อนผมอยากเป็นครอบครัวเดียว แต่เอาจริงผมก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับมีแต่พี่ ผมเศร้ามากเลย
ออนรายการเนี่ย
ใช่
หวัดดีเบล
ใครชื่อเบล
นั่นน่ะดิไม่รู้
ความหมายไม่ได้
เขาบอกว่าหวัดดี
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้แล้วก็ไปพูดไปทั่วเลยป้าให้ดูดินะ
ชวนเยครับ
ใช่เหรอ เอาดีๆหวัดดีเย่
โอเค
ปกติเลยมาถามคุณตำรวจอ่ะ
คุณตำรวจเขาไม่ตอบผมสักคนเลยอ่ะพี่เอล
มันทะลึ่งไงเขาถึงไม่ตอบ
ใช่เหรอ
หวัดดีเบลนี่คือชวนเยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
เอาดีๆชิบหายแล้ว
หาที่คุยป้า
แล้วเขา ตอนนั้นเขาทักทายกูที่หวัดดีเบลเขาชวนกูเยสิ
เอ้า
ตอบเขาว่าเยครับเย
ได้เหรอครับผมไม่โดนใบใช่ไหม ผมกลัวโดนใบ นอกจากผมเป็นไบโพล่าผมจะโดนใบในนี้ผมไม่ได้นะครับ baby baby
อ้าวได้ไอ้ไว้
ไอตัวสำรอง ว้า
หนึ่ง ก็หนึ่งหมัดด้วย
ตอนแรกอะสำคัญแต่ตอนเนี้ยสำรองว้ายไอ baby วู้ ว้า
แล้วเดี๋ยวพี่ถามก่อนแล้วเพื่อนเพื่อนตำรวจเขาไม่คุยด้วยแล้วเหรอเนี่ยไอตัวดีเนี่ย
ผมเหรอครับ
โอ้ยเขาเขาน่าจะแบบว่าคุยหลายคนครับพี่เอวา
ใช่
ผมเศร้า
ไอ้นี่มันก็เป็นแค่แบบว่าตัว
หมายถึงไว้ใช่ไหม
เบอร์สองครับ ใช่
อุ้ย
ไอ้ไว้มันเป็นแค่เบอร์สองของเขาครับ
อุ้ยนี่ก็สำรองเหมือนกันนะดิ
ก็เหมือนมึงอ่ะก็เหมือนสำรองเหมือนมึง
เอาเพื่อนสำรองก่อนกันหน่อยดีกว่า
เอ๊
เว้ยเว้ยเว้ย
สำคัญนะ แต่สำคัญแค่บางเวลาสำคัญที่เวลาข้างๆเขาไม่มีใครอ่ะโอ้ เจ็บว่ะ มันเจ็บจริงนะเว้ยจริงปะ สำคัญตอนที่เธอเหงา และตอนที่เธอมีเขา เราก็เป็นได้แค่สำรองเบบี้เพชร
เนี่ยด้วงทำกระเป๋าตังค์หาย ต้องมาแจ้งความเขาบอกเขาต้องมาแจ้งความไปแจ้งเนี่ย
เจอแล้ว ค่ะ ม้ามันอยู่
เจอแล้วเหรอ
ตรงเบาะรถค่ะ
อ๋อมันหล่นใช่ไหม
ใช่บังเอิญมาเจอเพื่อนพอดีเลยอ่ะ
โหบังเอิญเกิน
บังเอิญจัง
บังเอิญจริง
แต่ถ้าไม่อยากร้องบังเอิญก็เดี๋ยวเป็นบังเพชรให้นะครับ
นี่
นี่
ครับบังครับบังแต่ยังเป็นเบบีอยู่เลยตีนเถอะเงียบปากไป
ถ้าจะพูดอย่างนี้แล้วก็
คุณจะเลือกชุดเองเหรอ
ใช่ผมเลือกเอง
ก็มันเป็น baby ไง บอกให้เป็น bad แต่ทำให้เป็น baby ควาย
ได้ชุดแบด ไม่ต้องมายุ่งเปิดไปคนเดียวแค่นั้นแหละ
เออรถกูกูล็อกไว้ควายอ่ะไปไปสุดไปไปเออไปไปเอาไปจริงเหรอวะ
ไปจริงร้านอยู่ข้างหน้านั่นไง
อันนี้คือไม่แบดเลยเหรอเนี่ย
อันนี้มามาว่าไงคะ
จะ จะแบดให้ได้เลย ไม่ต้องแบดเขาก็รัก
เออถ้าคุณจะ
นี่เป็นไง
แบดอะ
ตัวนี้
มันอยู่ที่การกระทำมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า
ผมจะไม่เป็นคนดี
ยังไงจะเริ่มยังไงไหนลองวางแผนให้ฟังดิ
ผมจะบิดเงินช่างที่ซ่อมรถให้ผมก่อนเลยอย่างแรก
แบกติดไปหนึ่งอ่ะต่อทำอะไรอีก
อย่างที่สองผมจะไม่จ่ายค่ารักษาหมอ
เหนื่อยไหมวันเนี้ยฮะเพชร
เหนื่อยครับ
ไอใจแอน
เซ็งด้วยครับเครียด
เป็นอะไร
ด้วยครับเครียดมากเลยครับ
เครียดเหรอ
อ๋อร้องไห้เลยมาม่าโอ้มาม่าทำจี้อ่ะ
ก็ให้เพื่อนพาไปเล่นสิไปเที่ยวเดี๋ยวจะได้หายเครียดไหม
เกือบเช้าไหม
พักผ่อนไป มันยังไง
ผมอยากอยู่คนเดียวครับ
เวอร์อยากอยู่คนเดียวงั้นเหรอ
กระดึบกระดึบพาไปกระดึบกลัวเขาไม่เดินตามไง
ไม่เอาไม่เอาไม่อยู่คนเดียวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ง้องอ เล่นใหญ่เนี่ย ฟ้องก่อน
ไหนจะทำอะไรไหม
ผมอ่ะจะไปแล้ว
คุณน่ะ ยังไม่ไปหรอก
ไม่ผมจะไปแล้ว ไปจาก
ยัง
ตรงนี้
ไปกับไว้เหรอ
ผมจะไม่เดินกลับมา
เอากลับน้อย
อ่ะเดินกลับก็ได้
นี่ คุยง่าย
เสพติดการละคร อยากจะแบด
แต่แซดบ่อยนะครับ
แต่แซดไปอืม สู้ๆนะเพชรอันนี้เรียกว่าโค้งสุดท้ายได้แล้วไหม หรือว่ามีต่อย เอ้ยยังได้อยู่เราก็ทำไมไม่ร้อง เชียร์อยู่ทุกวันเลย
ไอเพชร ไอเพชรเขาจะให้กูร้องเพลงให้ฟังอีกแล้วเนี่ย
ก็ลองมาเดี๋ยวลองไม่เป็นไรมานี่มานี่
เอาดี
ช่วยเต้นร้องเลย
เป็นในเธอได้ทุก
ทุกอย่าง
ไม่
เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งมันทุกอย่าง จะต่อยฉัน move on จะเจอหรือเขาทำได้ไหมเฮ้ยคุณเต้นอะไรเนี่ย
คุณนภาคุณรู้จักคุณหมอเพื่อนคุณไหมยังอ่ะ
กูมีเพื่อนคนเดียวไอ้ควาย
ไม่เพื่อนอีกคนนึง
นะเดี๋ยวกูฟ้องมั่งเอาเปล่า กูฟ้องมั่งเอาเปล่า
ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วฟ้องไปดิ
ไอ้ด้วงไอ้ด้วงเพื่อนไอ้ด้วง
หายแล้วหายแล้ว
ไอ้เวนนี่มันบอกมันจะเป็นแบดมันจะเป็นแบด แล้วมันก็ไล่จีบคนไปทั่วเลยใช่
ผม
มีเพื่อนคนเดียวพี่เอวาผมมีเพื่อนคนเดียว
แต่ปกติคนนี้เขาไม่จีบใคร
เอา
ใจผมจีบเหรอ
ไม่อยากขอถอนคำพูด
แล้วคุณโสดปะ
โอ้โห เดี๋ยวเชื่อ
พี่เอลครับพี่เอลครับไอ้ส้นตีนนั่นมันจีบลูกพี่เอลครับ ไอ้ส้นตีนนั่นนะครับไอ้ตัวสำรองอะครับ เนี่ยไอ้ตัวสำรอง
ใครหมายถึงเพชรน่ะเหรอ
ใช่ครับมันจีบครับมันจีบครับยิงมันเลยครับ
ไอ้ไว้ไปเร็วพี่เอาคุณงอนแล้วเนี่ย
นี่ต้องไปซ้อมกันต่อหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อซ้อมครับ
โค้ชเรียกแล้วซ้อมเหรอ
ไปนะ
โทษทีครับเสียงมันโฟน
ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปบอก
อ่ะ
เนี่ยผมถึงมาหาแม่เนี่ยพี่เอวะ
อุ้ยนี่เลิกเลยแม่เยอะแยะไปหมดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครน่ะ
ครับแม่ สนใจมีผมเป็นลูกไหมครับ
ไม่รับไม่ได้ครับ
ขนาดคนเป็นแม่ยังไม่มีใครรับเลยวะเพื่อนจะไปเหลืออะไรวะชีวิตน่าโคตรเศร้า กูอยากจะคุมกระหมับมากเลยว่ะไอ้เพชร
ไอ้ไว้กูก็ไม่มีแม่เหมือนกัน
แม่เพชรก็อยู่ข้างนี่ไง
อ๋อไม่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเอางี้ก่อนคุณเป็นแม่ผมได้ไหม
ตกลงกันแล้วไม่เอา
ก็เหมือนตอนแรกที่เจอกันไงเป็นแม่
ใช่เรา
เอาเพชรขอ
เพชร เลิกเชื่อคนง่ายสักทีเขาก็พูดเลยเออออไปหมดไม่ได้นะเพชรต้องนึกก่อนนิดนึง
เอางี้ก็ได้คุณเป็นแม่เลี้ยงผม
อันนี้ผมถามได้ป่าว
ไม่ได้
เอา ไอตัวสำรองไอเพชรไอตัวสำรองกูด่า
ไม่อะ
ถามมา ลองถามมา
ถามได้ป่าวะไอเพชร
ถามอะไรล่ะกูยังไม่รู้
ลองถามกับป้าอยู่สองคนก็ได้อะไปกองกันก่อนก็ได้อะอนุญาตให้ผู้ชายถาม
โอเค
ไป
อุ้ย น้อง
นี่ไง
น่ารักจังเลย
คนตายลูก
ผมจะถามว่าครอบครัวพี่ไปวันไป meeting อะไรอย่างงี้มันถามได้ไหม
อ๋อได้ทำได้
ผมนึกว่าแบบผมกลัวมันแบบผม
ได้มันเป็นเรื่องนี่ครับเรื่อง OC แหละแต่ว่ามันไม่ได้เรื่องแบบร้ายแรงอะไรครับ
อ๋อ
ด้วง
คะ
เมื่อกี้คนเนี่ยคนแก๊งเนี้ยเขาบอกว่า fuck you
แก๊งไหน
แก๊งไหน
เนี่ยคนผู้ชายเนี่ยแก๊ง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ใช่ไม่ใช่หมายถึงอ๋อมาเลยกันด้วยกันเนี่ยผมหมายถึง
ไอ้นี่มันฝากครับ
เฮ้ยปกติผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับ
เขาพูดว่าอะไรนะคุณเพชร
บอกว่า love you หรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่น่าใช่อ่ะ
ยังไงครับคำไหน
ไอ้ยังไงไอ้ fuck you อ่ะฝากให้เฉยแต่ความในใจคือ love you หรือเปล่า
เอาไปหนึ่ง
ดีนะกูหลบทัน
หลบอะไรเข้าเป้าหน้าเลยเมื่อกี้
ไปถามเรื่องอะไรมา
ผมจะถามว่านี่เฉยวันที่วัน meeting อะไรครอบครัวพี่ไปหรือเปล่า
ที่ไม่ได้ไปค่ะ แต่ป๊าลงไอ้นี่ไว้ใช่เหรอลงทะเบียนไว้
เรียนไว้แต่ว่า ต้องดูอีกทีนึงก่อน
น้องบ๊อบ
ไปอยู่แล้ว
ไอ้นาไป
สิ้นเดือนน่าจะหายไอ้นาไป ไอ้ด้วง50
เขาคิดอยู่มั้ง
ต้องไปหลังงานจบ
ไม่ช่วยเก็บโต๊ะ
มาทำไม
อะไร
แล้วเอาอาหารเลยกลับบ้าน
กินเหล้า
เฮ้ย
ใช่เพราะหลังจาก meeting ประเทศเสร็จปุ๊บเขาก็ไป meeting สภาต่อค่ะด้วงน่าจะไปอันหลัง
อ๋อ
ใช่
I know ครับผม
ไปไหมล่ะ
อ๋อไม่ไปครับผมแต่ถ้าให้เพชรไปผมไปนะเอาดิ
ไม่ไป
อ๋อ
ว่าแต่พี่รู้จักไอ้ไว้ได้ไง
รู้จักมาตั้งนานแล้วไอ้โง่
ใช่เหรอรู้จักก่อนผมอีกเหรอ
ไม่รู้จักพร้อมมึงเลยแหละ
เฮ้ยไม่อยู่รู้จักก่อนเฮ้ยแบ่งความสำคัญบ้าง
มึงเรียกเขาพ่อสิ มึงจะสำคัญกว่ามึงเรียกเขาพ่อสิ
อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเดี๋ยวพี่จะต้อง
daddy
ใครอ่ะ
daddy อยากกระแดดดิมึงอยู่คนไทยมึง daddy ที่อะไร
โอเคพ่อจ๋า
ไม่ต้องมีจ๋ามึงอย่าแอบแบลดิ baby
เรียกแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่จ๋า คุณรู้ไหมทำไมวันนี้ผมเศร้ามากเลยนะเว้ย
ทำไมล่ะ
เพราะเพื่อนผมซึมอ่ะ
ซึมดิเล่นพลาดไอ้เหี้ย มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการรายการทีมชาติแล้วครับเอาจริงไหม
ผมก็เซ็งเหมือนกันนะเว้ย แบบว่าผมคิดว่าผมก็พยายามแล้วอ่ะ
แต่ไม่พอ
แต่มันมีคนที่ดีกว่า
โอ้ย
ไอ้สำรองไอ้สำรอง เหี้ยสำรอง
ไม่เจ็บ
กูยืนตรงนี้กูเหม็นสำรองชิบหายเลยว่ะกูโคตรเหม็นสำรองเลย เหี้ยกินสำรองแม่งโชยมาเลยว่ะ
พี่เอลเขาว่าผมกันหมดเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าตัวเอง
แต่ผมเครียดมากนะครับที่ผมจะต้องอีก50เกมผมเศร้ามาก
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครพูดใครพูดใครพูด
กูพูดเอ้ยเราไม่พรุ่งนี้เอาจริงนะโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่
เอ้าเฮียนี่
เอ้า
สัตว์ทำฮึกเหิมไปสิเฮียฮึกเหิมฮึกเหิม
ไม่อะ
ก็เคลียร์เพื่อนใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าผมท้ออะ
พรุ่งนี้ก็คงไม่ได้เจอกันแล้ว
ทำไมไม่เจอครับ
หยอก
อ๋อมีไว้ให้อะไร
มีไว้ให้ผมถือเนี่ยนะ
เดี๋ยวผมจะมาสภาทุกวันเลยถ้างั้น
เรื่องเกินไปหรือเปล่า
นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวค่ะ
งองอกันอยู่งอกัน
อันนี้คือเป็นอะไรกันครับเนี่ยขออนุญาตถามเป็นอะไรกันครับเนี่ย
เขาเป็นแม่กับลูกครับ
อุ้ย
ไปดีกว่าผมไปแล้วนะ พี่เอลวาพี่เอล
โอ้ร้องไห้ร้องไห้
เปล่าครับ
ไม่เอานะ
น้ำมูกไหลครับ
อือหือ
พี่เอลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพักผ่อนครับ
พี่เอวาผมไปแล้วนะครับ
ครับไว้เจอกันครับ
พี่เอวา
ผมไปแล้วนะครับพี่เอลสวัสดี
ครับสู้ๆนะครับพักผ่อนเยอะๆครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ
เจอกันเพื่อน เจอกันเพื่อน
คุณเพชรฝันดี
ไปเว้ย
น้องฝัน
ไอ้สำรอง ไอ้สำรองไปเว้ยไอ้สำรอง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  กูจะพูดจนกว่าถึงแล้วไอ้สำรอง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 
วันนี้เพชรดูแบบไม่ปลอดภัยกับเราเลยเนาะรู้แบบว่าหวาด
ยังไงนะคะ
หวาดระแวงแล้วก็แบบตั้งท่างอนด้วงมาตั้งแต่นู่นนะรับหน้าปากซอยอะ
ไอ้เพชรอะชอบเป็นอย่างนี้มาคือเหมือนงอนวูบงอนว่าบประมาณนี้ออกไหมเหมือนเขาจะฮึฮึแล้วพอเดินตามไปสักพักหนึ่งเขาก็จะชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็แบบฮึต่อเขาลืมอ่ะเขางอนแบบเขางอน แต่เขาลืมว่าเขางอนเขาแอบตัวเองคุยอ่ะ <laughs> มา
คุยกัน
สักพักหนึ่งก็จะแบบคุยปกติ แล้วสักพักหนึ่งก็จะ
อุ้ยงอนอยู่
ใช่
อ๋อ
มันเคยมีครั้งหนึ่งที่เพชรเคยบอกดวงว่าเพชรไม่ชอบอะไรสักอย่างไม่ชอบกินอะแต่ก็เคยแอบกินอ่ะหมายถึงว่าแอบตัวเองกินของที่ตัวเองไม่ชอบ
ถ้าเขางอนจริงๆเขาจะไม่พูดเลยปะ
มันจะไม่ใช่แบบนี้อะใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาจะพูดแบบพูดด้วงคิดว่านะน่าจะพูดน้อยมากแล้วก็พูดทีก็แรงไปเลย
อืม
เมื่อวันนั้นแค่แบบว่า ที่เขาบอกว่าออกไปจากทางแบบขวางรถผมอะแค่คำนั้นนะก็
รู้สึกน่ากลัวเหรอ
ใช่มันไม่ต้องฮึไม่ต้องอะไร แต่แค่แบบ
อ๋อเขาเคยมีแบบนั้นด้วยเหรอ
ไม่รู้วันนั้นเล่นหรือไม่เล่น แต่คิดว่ามันเป็นคำแรงๆที่แบบที่เขาพูดออกมาได้ทันทีแบบผมยังไม่อยากเห็นหน้าคุณตอนนี้อะไร
จริงเหรอเสียงเข้มเสียงตึงเลยเหรอ
ไม่เขาไม่ได้พูดคำนี้
ตอนนี้เรายังเปิดขายกล่องดำอยู่ไหมครับ
เปิดครับไม่เปิดไม่เปิด
โอเคครับรับทราบครับ
แต่แบบก็คือนิ่ง
แต่เขาดูเป็นมิตรเขาไม่ได้แบบเป็น feel ที่แบบจ้องจะโกรธจ้องจะงอนอะคืออารมณ์ดีโลกสวยอย่างเงี้ยไม่รู้สิมามาก็เห็นแต่ช่วงเห็นแต่แบบนั้นไง
ๆใช่ร่วมก็เจอแบบนั้น
อืมเขาน้อยใจอะไรหรือเปล่าปกติเขาก็ไม่งอแงไม่อะไรอย่างงี้ปกติเขาจะชวนไปเที่ยวไปอะไรกันไม่ใช่ไงเออหนู
มีเรื่องอะไร
แต่หนูควรหาโอกาสหนูไม่ใช่ก็หาเวลาคุยกับเพื่อนดูลองถามเพื่อนดูเพื่อนงอนอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ถามแต่ถามเล่นส่วนใหญ่ก็ถามแล้วเขาก็จะ
แต่อีป้ามันเหมือนมันรู้
ถามเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้งอนอะไร
ถูกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ปากแข็งเหรอ
ใช่อาจจะไม่อยากพูด
รู้คนเรามันแค่มองก็รู้แล้ว
ปากแข็งก็ดึงหนังมาตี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 มัน ตบตบตบ
คือเราเองก็จะต้องรู้ก่อนว่าเราทำอะไรหรือเปล่า
เออแล้วหนูทำอะไรหรือเปล่า
มีพี่มืด ก็อาการเริ่มตอนนั้นหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่อง วันครบรอบ1 ปี
มุมนู่นเลยแต่นู่น
ดูดิ
ก็มีสองเรื่องอะ
เออเห็นต้องคิดอะไรเยอะเลย
ไม่แต่ถ้าเรื่องพี่มืดต้องคิดว่าถ้าต้องถามไปว่าเป็นเรื่องนี้หรอมันก็น่าลำบากใจกับ
เขาก็ปฏิเสธอยู่ดีเขาก็ปัดอยู่ดีไม่บอก
เขาจะแบบแล้วทำไมกูต้องเป็นอะไร เข้าใจปะ
แต่ไม่รู้หรอกว่าลึกๆเขาอาจจะเป็นก็ได้มีใครชอบหรอกเป็นตัวสำรองอ่ะ
พูดยากมันไม่ใช่สำรองไงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าไม่ชอบให้ใครมามองว่าเราเป็นตัวสำรองคนอื่นเขามาพูดใส่เขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
หรือว่าเรื่องนี้มันต้องจบที่ไอ้ไว้ต้องโดน
ปิ๊งปิ๊งนะ